สวัสดีวันที่ 8 เมษายน 2565 ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามาเทียบความแตกต่างนะคะ ระหว่างเสน่ห์จันหอมบ้านกับเสน่ห์จันป่าแบบที่มีกลิ่นหอมนะคะ ต้นบนสุด เราก็เพิ่งรู้ค่ะว่าเขามีกลิ่นหอมนะคะ เมื่อไม่นานมานี้เอง ต้องเด็ดก้านเขามาดมตอนช่วงเช้านะ ถึงจะได้กลิ่น เป็นกลิ่นหอมค่ะ แต่ไม่เท่ากับเสน่ห์จันหอมบ้านนะคะ เสน่ห์จันหอมบ้าน จะกิ่งก้านเลี่ยๆไปกับพื้นนะคะ กับพื้นดิน แล้วก็กิ่งก้านจะสั้น นี่คือความแตกต่างของเขา เสน่ห์จันหอมบ้าน ก้านเขาจะสั้นๆค่ะ อย่างนี้นะคะ จะไม่สูงยาวเก้งก้างแบบเสน่ห์จันป่าแบบที่มีกลิ่นหอมนะคะ เสน่ห์จันป่าแบบที่มีกลิ่นหอมเนี่ย กิ่งก้านเขาอะจะยาว จะให้ดูว่ามันยาว เนี่ยสูงยาวมาก นี่ยังโตไม่เต็มที่นะคะ แต่มีหน่อแล้ว กิ่งก้านยาวมาก เสน่ห์จันป่าแบบที่มีกลิ่นหอม แล้วเสน่ห์จันป่าแบบที่มีกลิ่นหอมเนี่ย โตไว เลี้ยงง่าย ไม่ค่อยงอแงนะคะ อะไรก็ได้ ชีวิตฉันง่ายๆ อะไรแบบเนี้ย ฉันเป็นคนง่ายๆ หรือฉันเป็นพืชง่ายๆ ฉันเป็นต้นไม้ง่ายๆ ว่าไปประมาณนี้นะคะ แต่เสน่ห์จันหอมบ้าน นางเรื่องเยอะค่ะ ตั้งแต่จับแยกกระถางนะคะ ซื้อมาแล้วเขาเอามาเป็นกอเนี่ย เราซื้อมาแบบเป็นกอเลยนะ ราคาประมาณ 400 กว่าๆซื้อมาเป็นกอแล้วก็จับแยกลงกระถางเนี่ยนะคะ แต่พอแยกลงกระถางอย่างละต้น อย่างละต้น อย่างละต้น มีความงอแง ออกใบใหม่ก็เล็กนะคะ เล็กลง นี่ก็เล็กลง เล็กลง ไม่รู้รากมีปัญหาหรือเปล่า เสน่ห์จันหอมบ้านอะขึ้นชื่อเรื่องความเลี้ยงยากเลยนะคะ เลี้ยงยาก ขยายพันธุ์ยาก ถ้าเอามาตัดชิ้นข้อตาเนี่ย เคยอ่านเจอมาว่ามันเน่าง่ายนะคะ ต้องรอให้เขาแตกหน่อเอง มันเลี้ยงยาก แล้วก็เลยหายากด้วยอะค่ะ เพราะว่าขยายพันธุ์ยากนั่นเอง งอแงค่ะ ไม่รู้จะเอายังไง กลุ้มใจนะคะ เลี้ยงมา2 เดือนกว่าแล้วมั้ง ช่วงนี้นะคะ วันนี้วันที่ 8 เมษายน อากาศ กลับมาเย็นอีกแล้วค่ะ เย็นลงนะคะ คล้ายๆหน้าหนาวอีกแล้วนะคะ อากาศแม่งส้นตีนมากเหี้ยมากเลย โอ้ยแบบ พืชปรับตัวไม่ค่อยจะถูกนะคะ เนี่ยดูน้องๆจันหอมนะคะ อันนี้เราใส่ ถ่านหุงข้าวลงไปก้นกระถางด้วยนะคะ ชุดนี้เราใส่ถ่านหุงข้าวลงไป ด้วย เลี้ยงยากอะแบบจะรอดไหมวะ บางทีก็คิดว่าจะรอดไหมเนี่ย ออกไปแบบนี้มา ผิดกะเสน่ห์จันป่าแบบที่มีกลิ่นหอมเลยนะคะ เลี้ยงง่ายมาก อะไรก็ได้ง่ายๆเลยอะ แถมให้ลูกแล้วด้วย อย่างว่านะ ของที่มันหาได้ง่าย โตง่าย ราคามันก็ ไม่สูง เพราะมันโตง่ายไง ของที่มันโตง่ายหาง่ายราคามันก็ไม่สูง แต่เราก็ถือว่าโชคดีนะ ที่ได้มาราคาไม่แรงมากนะคะ เสน่ห์จันหอมบ้านเนี่ย ได้มาในราคาดีงามมาก ทั้งที่เขาเนี่ยหาซื้อยากนะคะ เพาะก็ยาก เลี้ยงก็ยาก เนี่ย จะให้ดูว่า สองต้นเนี้ย ต้นที่อยู่ทางด้าน ต้นที่มีใบอ่ะ ไอ้นี่ก็รากเน่าอยู่นะคะกำลังกู้ชีวิตอยู่ไม่รู้จะกู้ได้ป่ะนี้ตั้งนานแล้วนะยังอยู่คงอยู่สภาพนี้นะคะ ส่วนต้นนี้ ใบที่เขาออกมาใหม่เป็นใบเหลืองค่ะ เราเลยต้องอัดออกนะคะ ใบเหลืองแบบหงิกๆเลยเราต้องตัดออก ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ มีแทงใบใหม่อยู่ นี่อันฝั่งนี้คือเสน่ห์จันเขียวบ้านนะคะ งอกงามดีมาก อันนั้นกวักมรกต ญาติเพิ่งเอามาให้ค่ะ ได้มาใหม่นะคะ กวักมรกต ญาติเอามาให้ มีน้องหน้าใหม่มาเหมือนกันค่ะ ไอกระถางเปล่าๆอันนั้นเราลอง ยกยอดดูนะ ยกยอด พัดโบกทองดูปรากฏว่า กำลังมีตุ่มขึ้นมาละ นี่คือการยกยอดนะคะ ทดสอบยกยอดเสน่ห์ยกยอดพัดโบกทอง เพื่อที่จะดูว่าเขาจะมีหน่อแตกหน่อขึ้นมาไหมปรากฏว่ามีนะคะ เดี๋ยวรอดูต่อไป กลับมาที่เสน่ห์จันหอมนะคะ นี่คือเสน่ห์จันหอม น่าจะเป็นตัวที่อยู่ในตำราเลยนะคะ ตำราโบราณเลย หาซื้อกันยากมาก หายากมากค่ะที่จะเป็นของแท้นะคะ เสน่ห์จันหอมบ้านเนี่ย ตัวแท้ๆตัวเนี้ย กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ถ้าเปลี่ยนกระถางหรือดิน หรือวัสดุปลูกออกมาเนี่ย เราจะได้กลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลย ซึ่งตัวนี้เขาเป็นแบบนั้นค่ะ หอมจริงๆนะคะ หรือวัสดุปลูกเนี่ยกลิ่นจะฟุ้งเลยค่ะ ข้อเสียของเขาคือเลี้ยงยาก ขยายพันธุ์ยาก เน่าง่ายนะคะ พร้อมจะงอแงตลอดเวลา ประมาณว่าเป็นคุณหนูเรื่องเยอะอะ เยอะจริงๆค่ะเนี่ย อยู่ๆใบก็เล็กลง ไม่รู้เป็นที่เปลี่ยนกระถางหรืออะไรอีกนะคะ แต่จะว่าเป็นที่เปลี่ยนกระถางก็คงไม่ใช่อะเดาว่ารากจะต้องมีปัญหาอีกแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้ รากใบออกใหม่ ก็ยังใหญ่อยู่นะ ผิดกับอีสองต้นนี้ใบเล็กลงเล็กลงนะคะ ฉันว่ารากต้องมีปัญหาอีกแน่ๆเลย อุละเบื่อ ก็เพิ่งใส่ไตรโคเดอร์มาลงไปนะคะ ไม่รู้ว่าจะกู้ได้ไหม พยายามไม่ยุ่งกับเขามากค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะคะ แล้วร้อนแบบร้อนๆเย็นๆสลับกันไปนะคะ กรุงเทพมหานครบ้าบอมาก อากาศแย่มาก วันนี้อากาศเย็นลงนะคะ แต่เมื่อวาน 2-3 วันก่อนนะร้อนอีกแล้ว บ้าๆบอๆอากาศ สวยค่ะ เอายิงสวยนะ แต่เราก็ไม่อยากจะเด็ดก้านมาดมบ่อยๆ เพราะว่านางโตช้าเลี้ยงยาก อันนี้เราตัดแต่งตัดก้านเขาออกไปเยอะเหมือนกันนะ อันไหนใบไม่สวยเราตัดออกเยอะ นี่ขนาดตัดออกเยอะแล้วนะ ยังโตเร็วเลย เลี้ยงโคตรง่ายอ่ะ วัสดุปลูกของเราก็ไม่ได้วิลิศมาหราอะไรนะคะ ก็กาบมะพร้าวสับผสมดิน ผสมใบก้ามปู ก็ผสมมูลไส้เดือนบ้าง ผสมปุ๋ยคอกบ้างนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราไม่ได้ซื้อพวกเพอร์ไลท์มาค่ะ เรารู้สึกว่ามันเปลืองเกินไปนะคะ อาศัยว่าเปลี่ยนกระถางบ่อยๆเอาแทน 6 เดือนเปลี่ยนทีนะ ประมาณนี้ เอาจริงๆถ้าเราจะทำตามหลักสูตร ที่ยังไงอะที่แบบเลี้ยงต้นไม้แบบดีๆเลยอะเราว่าค่าใช้จ่ายมันสูงอยู่นะวัสดุอุปกรณ์มันอย่างเยอะเลยอะค่ะ มีเยอะมากแบบ เราขอเอาแค่พื้นๆแบบชาวบ้านเลี้ยงอะประมาณนี้ เป็นความหวังนะคะ3ต้นนี้สำหรับเรา เนี่ยค่ะให้เห็นความต่าง เสน่ห์จันป่าแบบที่มีกลิ่นหอม กิ่งก้านเขาจะสูงๆยาวๆนะคะสูงยาวเขาดีนะคะ เลี้ยงง่ายอะไรก็ได้ฉันได้หมด ได้หมดแค่สดชื่นนะคะตัวนี้ แต่อีนี่คือเสน่ห์จันหอมบ้านนะคะ เสน่ห์จันหอมตามตำราโบราณโคตรยากเลี้ยงยาก หายาก เพาะยากงอแงพร้อมจะตายได้ทุกเมื่อนะคะประมาณว่าเป็น ต้นไม้ที่พืชเป็นพืชที่แบบ งอแง เอาใจยาก อากาศก็ร้อนนะคะเขาโดนแดดส่องนิดหน่อยค่ะช่วงกลางวันแต่รับได้นะ เขารับได้ เราก็พยายามวางไว้ที่ร่มๆใต้ร่มไม้แล้วนะคะ พยายามถนอมสุดๆแล้วนะคะ เราทำได้แค่นี้ค่ะเพราะว่าที่บ้านไม่ค่อยมีที่ร่มเท่าไหร่นะ ที่แดดเปรี้ยงนะมีเยอะ ช่วงเช้าๆอ่ะ พืช เสน่ห์จันทร์เขาจะดูแบบสวยชอบมาดูตอนเช้าๆค่ะแต่ช่วงกลางวันนี่ขอผ่านนะดูแห้งแล้งมากใบตก ยิ่งหน้าร้อนแบบนี้นะคะ อากาศก็แปรปรวนแบบนี้ด้วย ช่วงเช้า ต้นไม้เขาจะดูสดชื่นแต่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นเขาจะดูสดชื่นนะคะเย็นๆใกล้ๆโพเพค่ำๆอย่างเงี้ยหัวค่ำเขาจะสดชื่นแต่ตอนกลางวันนะไม่ไหวเลยดูแห้งน่าสงสารนะคะ แบบเหมือนหมดแรงอ่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ขอจบคลิปนี้ลง ด้วยการโชว์ภาพ เสน่ห์จันทน์ป่า แบบที่มีกลิ่นหอมเทียบกับเสน่ห์ จันหอมบ้านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ